ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เช็คไมค์ก่อน เดี๋ยวแบตหมดอีกนะ โอเค อืม อันนี้นะคะก็ จัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจในส่วนของตัว Life เขาเรียกอะไรนะ <laughs> Life Reflection นะคะ ชุดนี้เนี่ยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะทักไปแล้วก็สั่งซื้อกับทางสมาคมได้นะคะ สถาสถาบันโว้ยสมาคมอะไรเนี่ย อ่ะนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงให้รายละเอียดไว้ด้านล่าง แต่ทีนี้เนี่ยแอบไปนั่งดูไปนั่งจัดเรียงมานะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะเขาแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ตามนี้เลยนะ หมวดแรกของเขาคือภาพแห่งจินตนาการนะ ภาพแห่งจินตนาการ <laughs> เราก็เพิ่งรู้นะ อ๋อเขาเรียกว่าภาพแห่งจินตนาการเนี่ยนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพถ่ายนะ ภาพถ่าย นะคะ ภาพแห่งจินตนาการชุดนี้ กลุ่มนี้นะ หมวดนี้ หมวดนี้จะมีอยู่ประมาณ สี่สิบ ภาพ ไม่ใช่ประมาณ มี สี่สิบ ภาพนะคะ เอ๊ะ การตัดขอบยังคงแบบนิดนึง นิดนึง แต่มันไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม นะคะ แล้วก็ในส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นคำถามแห่งจินตนาการ imaginary inquiry นะคะ ภาษาอังกฤษเยี่ยมยอดเลยนะคะ สี่สิบ คำถามเหมือนกันนะคะ เพื่อให้คุณ reflect ตัวเองได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันถัดมาก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่สร้างสมดุลชีวิตนะคะ หรือว่า the life balance นั่นเองนะคะ อยู่ตรงไหน นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะ เพื่อที่ว่าพอดูแล้วเนี่ย มัน มันจืดเข้ามา มันจืด มันจะ reflect คุณเข้ามานะคะ ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะสร้างสมดุล balance ของชีวิตคุณได้นะ บางทีดึงให้ช้าลงนะ เอ้ย ทำงานอย่างเดียวหาแต่เงินอย่างเดียวนะ แต่ว่า เอ้ย คุณรู้ไหมว่าชีวิตคุณมันคุณค่ามันคือตรงไหน เออ บางทีก็อาจจะทำให้คุณสะกิดคุณนะเนาะ เออ มันเป็นคำถามสะกิด เออ เออ ใช้คำนี้ก็ได้นะ เราว่ามันเป็นคำถามที่สะกิดชีวิตคุณได้ เดี๋ยวนะ ขอบอกก่อนนะ อันเนี้ยเราอะเอาตามความเข้าใจเรานะ แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆจริงๆ มันคือจะต้องไป take course ไปลงคอร์สเรียนกับทางอาจารย์เขานะคะ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ ชุดต้องบอกว่าเป็น เป็นการ์ดที่มันแบบพิเศษขึ้นมา มันจะแตกต่างจากทาง Oracle หรือว่า Tarot ที่พวกเราใช้กันนะ แต่ แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวเรา เราก็รู้สึกว่าสามารถใช้ด้วยกันได้ และใครที่อ่านไพ่อ่าน Oracle อยู่แล้วเนี่ย อาจจะทำได้ดี <laughs> แหมอวยอีกแล้วนะคะ ก็ใครที่แบบอ่าน Oracle อยู่แล้วอาจจะชอบชุดนี้นะคะ เป็นโรคจิตแบบคือเห็นน่ะไม่ได้เลยนะ พอเห็นอะไรที่เป็นการ์ดปุ๊บนะ ฉันอ่านเชื่อมโยงแล้วกันนะคะ ก็อันนี้ก็ จะเป็นภาพที่มัน reflect ตัวเรา เรามองว่าประโยชน์ของการ์ดชุดนี้เป็นการ reflect ตัวเองนะ เออ แล้วก็มัน แผ่ขยายไปถึงการ reflect คนอื่น เมื่อเราเข้าใจตัวเราเองแล้วอ่ะ เราจะเข้าใจคนอื่นได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองอะนะคะ โอเค ชุดนี้กลุ่มนี้หมวดนี้เนาะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เรียกว่าสร้าง balance ให้กับชีวิต สร้างสมดุลให้กับชีวิตนั่นเองนะคะแฮแล้วก็มันจะมีภาพอารมณ์ด้วย ภาพอารมณ์หลัก นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้นะ แอบเห็นตอนแรกแบบอุ้ยตกใจมากนะ ภาพมีแต่หน้าคนนะ ก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่า ภาพหน้าที่บ่งบอกอารมณ์ต่างๆนะคะ ทั้งหมดชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบสี่ ภาพนะคะ นับเรียบร้อยครบค่ะนะคะ แล้วก็ ภาพถัดมาเราจะเห็นได้ว่าภาพถัดมาเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องฟ้าหมดเลย ภาพเกี่ยวกับท้องฟ้านะคะ ชุดนี้ก็จะเป็น The Sky Within นะคะ เป็นท้องฟ้าภายในภายในใจเราหรือเปล่านะคะ อ่า ท้องฟ้าภายใน เอาจริงเราแอบชอบภาพนี้นะ ภาพชุดนี้นะคะ หมวดนี้ Sky Within เขาจะมีทั้งหมด สิบสอง ภาพนะคะ แล้วก็ ในส่วนของคำถามจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คำถาม ด้านหลังเนาะจะเป็นข้อคำถามที่มันเกี่ยวกับ The Sky Within Questions นะคะ เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับท้องฟ้าภายในจิตใจจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับโลกถ้าหากว่า มีคนนำผ้าผืนใหญ่มาคลุมท้องฟ้าของคุณเลยนะ ก็เรื่องของแกสิ <laughs> อารมณ์นี้ อารมณ์นี้ ก็เรื่องของแกสิ แกจะคลุมก็คลุมไปนะคะ เออ เกี่ยวอะไรล่ะ ท้องฟ้าของฉันก็ยังสดใสได้อยู่ สว่างไสวได้อยู่นะคะ อ่าฮะ เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ คุณจะเอาผ้าที่คลุมนั้นออกไปได้ยังไงนะคะ นอกค่ะ มันไม่ได้กระทบกับแสงสว่างภายในใจของเรานะคะ ว้าว คำตอบดูสวยไหมอ่ะ อันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คำถามนะคะ แล้วก็ชุดถัดมาก็คือเป็น multiple perspective แปด มุมมองนะคะ เป็นมุมมองจาก เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันเป็นมุมมองต่างๆนะคะ มุมมอง เอา นี่นะคะ มุมมองจากบุคคลที่สามนะคะ อะไรเนี่ย ทำไมมันมีสองอันเหมือนกันเนี่ย แต่ด้านหลังเหมือนไหม ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าเป็นมุมมองด้านบวกกับมุมมองด้านลบนะคะ เป็นไพ่ชุดที่เกี่ยวข้องกับมุมมองต่างๆนะคะ บอกแล้วนะ วิธีการใช้ไพ่ต้องไปเรียนจากคลาสเขาเองนะ <laughs> ของอาจารย์ให้เขาเองนะ คือเราอ่ะ ไม่ได้เรียนมาดังนั้นเราจะไม่ทราบว่าวิธีการใช้ไพ่ชุดนี้ทำยังไง เราจะรู้แค่เบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดถามมาเราก็ตอบได้เบื้องต้นแล้วก็ชี้เป้าไปที่ ที่แหล่งที่ สถาบันเนาะที่จะโค้ชอันนี้ให้เพื่อนๆได้นั่นเองนะคะ ก็สามารถทักถามไปที่อาจารย์ได้เลยนะคะ โอเค ในส่วนของถัดมาก็คือมุมมองใช่ไหมอันนี้มุมมองมิติต่างๆ multiple perspective นะคะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด แปด มุมมองนะคะ ก็คือ สี่ สี่ นะคะ เป็น แปด มุมมองนะคะ แล้วก็ในส่วนของการคำถามสะท้อนมุมมอง ยี่สิบ คำถามก็คือ ไหนวะ ฉันก็ไปเรื่อยนะคะ อ่า แน่ ใช่ไหม อันนี้ปะโอเค เป็น mermaid นะคะใครเป็นสาย mermaid นะคะ ชุดนี้นะคะ มีสี่ใบนะคะ ก็จะเป็นชุดที่เป็นนางเงือกนะคะ นางเงือกเนี่ยจะเป็นคำถามสะท้อนมุมมองนะคะฟิวนะคะ ก็คืออันนี้ จริงๆมันมาด้วยกัน เซตนี้มันมาด้วยกัน หมวดเนี้ยมันมาด้วยกันนะคะคำถามสะท้อนมุมมองก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นอะไรในภาพนี้บ้าง ให้บรรยายรายละเอียดหน่อยสิเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้คุณดูจากภาพตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตอบคำถามกันนะคะ พูดคุยคำถามกันนะคะ มันก็จะทำให้เราสะท้อนตัวเราออกมาว่าสถานการณ์ตอนนั้นณตอนนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ คุณคิดยังไงกับชีวิต <laughs> อารมณ์นี้นะคะ อันเนี้ยณขณะนั้นเนอะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค อันนี้น่าจะรวมหมวดกันได้เนอะใช่ปะถัดมาค่ะ หมวดสุดท้ายละ หมวดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น creative vision visualization visualization โอเค um, creative visualization นะคะ อันนี้นะคะ เห็นไหม visual มากเลยนะคะ เอาจริงๆชอบหมวดนี้สุดนะคะ มันสวยดี ชอบความสีรุ้งของนางนะคะ สีสันน่ะคือสดใสมากๆ แล้วเราก็แอบชอบสีอะไรแบบอย่างเงี้ย มันดูแล้วมันสดใส มันดูแบบว่าไม่อึมครึมอะไรเงี้ยเนอะอ่ะชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ภาพนะคะ ภาพที่เป็นสีภาพแบบนี้นะคะ ภาพวาดสีน้ำแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ สิบสอง ภาพ แล้วก็จะมีคำถามด้านหลังเนี่ยทั้งหมด หกสิบ คำถามนะคะ ที่จะทำให้เรา reflect ตัวเองได้นะคะ พยายามตอบคำถามอะไรเหล่านี้มันจะทำให้เราอะเริ่มคิดเริ่มตระหนักอะไรกับชีวิต แล้วก็ crack อะไรได้บางอย่างนะคะสำหรับชุดนี้นะ โอเค ทั้งหมดเนี่ยก็รวมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ รวมซิทั้งหมดเลย เก้าสิบหก ใบนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเรียกว่าข้อคำถามอะไรต่างๆเนี่ยนะ หรือว่าหน้าไพ่ใช่ไหมหน้าไพ่ทั้งหมดอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หน้านะคะ แล้วก็คำถามทั้งหมดนี้นะ เก้าสิบหก คำถามเลยนะคะ เป็นข้อคำถามที่จะชวนให้เราอ่ะคิดกับชีวิต ชวนให้เราคิดกับตัวเอง รวมไปจนถึงทำความเข้าใจกับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ โอ้โห รู้สึกแบบเป็นการ์ดที่ที่ happy ในการใช้มาก <laughs> สนุกดูดูมันแบบมันมีอะไรอยู่ในนั้นนะเออ มัน มันทำให้เราได้คิดกับชีวิตมากขึ้น บางครั้งบางทีเราใช้ในเรื่องของตัว Oracle หรือว่าไพ่ทาโร่บางทีเราบางทีเราคิดคำถามไม่ออกไงเราก็จะสามารถใช้ไพ่หรือการ์ดชุดนี้นะคะ ในการที่จะตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามให้กับตัวเองได้นะคะ รวมไปจนถึงแอบสะกิดคนข้างๆมานั่งเล่นตัวการ์ดชุดนี้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจในส่วนของตัวการ์ดชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งข้อมูลไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ ด้านข้างของคลิปนะคะ ก็ลองดูค่ะว่าใครสนใจนะคะสำหรับวันนี้เอามาแนะนำกันประมาณนี้ก่อนนะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ